ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องhookhuuk gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือhookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ คุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหม ง่วงต่อให้ตื่นก็ไม่สดชื่น สมองเบลอ กินกาแฟไม่ได้ อ่านหนังสือสอบเท่าไหร่ก็ไม่จำ แถมยังต้องหามรุ่งหามค่ำอีก เราขอเสนอ Limitless เม็ดอมตาตื่น โฟกัสได้ไม่มีหลุด สมองตื่นสดชื่น มีสารสกัดจากชาเขียวและวิตามิน บี แถมได้รสชาติมะนาวแบบเต็มๆ ถ้าเกิดสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมเอ่อกดที่ลิงก์ด้วยนะครับ อร่อยจริงๆนะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าทำไมคุณควรปั้นเหอะหรือเปิดเหอะหมอไปนะครับ โอเค คุณจำเป็นต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับหมอไป ทั้งหมดหัวข้อขึ้นตรงนี้เลยครับ ก็พิจารณาเอาตามนี้ถ้ามันมี condition ที่หนึ่งที่ตรงกับคุณก็คือคุณต้องการคุณภาพชีวิตนะครับ ก็คือเปิดได้เลยครับ แต่ถ้าหัวข้อที่หนึ่งที่มันขึ้นมาคือคุณภาพชีวิต คุณไม่ happy กับมันเนี่ย skip ไปเลย ไปคุยเรื่องหัวข้อกัน อย่างแรกที่เราต้องคุยกันก็คือคุณภาพชีวิตครับ โอเค คุณภาพชีวิตมันมีในด้านไหนบ้างล่ะ จริงๆ เรื่องนี้มันเป็นเหมือนการ wrap up ระหว่างหัวข้ออื่นๆ นั่นแหละครับ หลักๆ คือเดิมทีเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเล่นพวกทีมที่คุณจะเล่นเป็น Hyperbloom หรือเบอร์เจียนเนาะแล้วคุณจะเอาตัวไม้ยืนตีเนี่ย คุณจะสามารถเล่นได้เพียงแค่ตัวเดียวเนาะก็คือนาคิดะครับ ซึ่งปัญหาของการใช้เป็นนาคิดะเนี่ยคือน้องฮิวตัวเองไม่ได้ ใช่ครับฮิวจาก Prototype Amber ได้แต่ว่ามันแค่เล็กน้อยคุณเลยใช้ชีวิตยาก แต่พอเป็นหมอไปมาเนี่ยเรื่องการแปะไม้มันใช้งานได้นะครับคุณจะเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะโดยที่ damage คุณตกแหละครับแต่ว่าไม่ได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้นเพราะสุดท้ายแล้วตัวหมอไปเองก็ยืน take field แล้วก็ตีเป็นไม้ได้เช่นเดียวกันแถมยังโล่ตัวเองได้แล้วก็ฮิวได้ด้วย เท่ากับคุณก็จะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองครับมันก็เลยเป็นคุณภาพชีวิตของคุณ มันไม่ใช่ฟังก์ชันหรือ option ที่แรงที่สุด แต่ว่าคุณจะเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แถมตัวอาวุธเองเนี่ยก็เป็นอาวุธสี่ดาว craft ก็โหดมากๆแล้วอย่าง Prototype Amber ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้คุณไม่ต้องไปเสียตังค์หาอาวุธอีกนะครับแล้วโล่เนี่ยก็เป็นโล่ไม้ตัวแรกในเกมอีก ซึ่งเวลาคุณไปเล่นกับทีมมีลูกคุณก็โดนมะเฟืองระเบิดตายกันบ้างถูกไหมครับเพราะว่าโอเคมะเฟืองระเบิดคุณอาจจะไม่ตาย แต่ว่าพอมีมอนสวนมาเพิ่มอย่างเงี้ยคุณแตกไงแต่กลับกันในกรณีแบบเนี้ยโอเค คุณไม่แตกคุณก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับมันก็เลยทำให้พอหมอไปมาเนี่ยมันเป็นสล็อตที่มันเอามาเป็นคุณภาพชีวิตให้คุณได้เลยใช่ครับ damage มันไม่ได้สูงสุดถึงแม้ว่าจะมีตัว Passive Talent อันนี้เข้ามาช่วยคุณก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ทำให้คุณเป็น damage ที่ดีขึ้นได้ แต่ว่าถ้าคุณเดิมเล่นแล้วมีปัญหาเนี่ยคุณจะทำ damage ได้แรงขึ้นเพราะคุณเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปครับหัวข้อที่สองก็คือเฮียแกไปได้ทุกทีมเลยครับแต่ว่า ถ้าเฮียแกไม่ได้ยืนตีเฮียแกจะเป็นไม้รองครับโอเคครับมองเข้าใจระหว่างไม้รองกับไม้หลักก่อนไม้รองก็คือตัวที่คอยช่วยแปะไม้แต่ว่ามันแปะไม่ได้ถี่ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้หนาเพียงพอที่จะใส่แค่ตัวเดียวนะครับอย่างนาคิดะเนี่ยไม้ตัวเดียวมันพอเป็นไปได้แล้วครับในหลายๆทีมแต่ว่ามันก็มีเยอะกว่าเดิมมันก็ดีนะครับเลยทำให้ในหลายๆทีมเนี่ยมันยังขาดสล็อตไม้รองอยู่ซึ่งหมอไปก็มาตอบโจทย์ตรงนี้แล้วก็ฮิวได้แล้วก็โล่ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเป็นทีมๆแล้วกันนะครับเอาเป็นที่เล่นกับไฟฟ้าก่อนนะครับแต่ว่าไฟฟ้าขอขึ้นเป็นกรณีเอายาเอะมาเล่นคนเดียวแล้วกันแล้วอีกสามตัวผมใส่ไม้ให้คุณตึงๆเลยครับติ๊กนารี่นาคิดะแล้วก็หมอไปครับโอ้ทีมนี้เล่นโคตรมันเขียวทั้งจอโอ้ my god ผมนึกว่าผมเมากัญชาอ่ะนั่นแหละครับมันก็เล่นดีเล่นง่ายเล่นมันดีนะครับใช้ได้เลยสนุกดีแล้วก็ไม่มีช่วงเอายาเอะไปยืนตีเพื่อให้ฟิชออกด้วยนะครับมันกดวน skill กันตึงๆนะครับสนุกดีครับก็ลองเล่นกันดูได้ครับกับมอนกลุ่มนี่คอดมันเพราะเดิมทีตี้เนี้ยมันจะมีปัญหากับมอนกลุ่มเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้กด ulti ยาเอะเนี่ยปัญหามอนกลุ่มจะมีเลยแหละแต่พอคุณมีตัวนาคิดะใส่มาด้วยเนี่ยมันมาที่ตัวมอนอยู่แล้วเท่ากับว่า monster เนี่ยมันก็โดนเด้งไปเป็นกลุ่มได้มันก็เลยช่วยเรื่องมอนกลุ่มได้ดีมากๆกลายเป็นทีมนี้เล่นได้ดีทั้งมอนกลุ่มและมอนเดี่ยวแล้วนั่นเองครับจริงๆคุณจะไปเล่นเคอร์ชิงเป็นตัว damage แทนก็ได้นะพอดีผมอยากเขียววันนี้ผมก็เลยขึ้นเป็นเขียวให้คุณดูต่อเป็น Hyperbloom ครับ Hyperbloom เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเวอร์ชันหมอไปเป็นคน take field ยิงให้คุณดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเล่นง่าย easy มากเลยครับเล่นดูดีสบายมากครับถ้าคุณไม่มีเย่หลานคุณเอาเย่หลานออกเลยครับไปใส่ตัวอื่นครับอยากใส่อะไรใส่มันไม่ได้ซีเรียสแล้วครับเช่นคุณจะไปใส่เป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยอย่างตัวเลล่าเพื่อทำให้ศัตรูโดนดิสโก้แล้วแปะน้ำแข็งคุณจะไปใส่เป็นการหวีแปะน้ำแข็งจาก ulti ก็ได้คุณเอาเคยะใส่มาแปะน้ำแข็งไอ้พวกนี้ได้หมดเลยนะครับมันช่วยเรื่องมะเฟืองได้เพราะว่ามันไปตัดเกตน้ำได้ให้มันไม้นำขึ้นมาได้อย่างที่เราเคยพูดถึงคลิป Hyperbloom ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันก็เลยเล่นได้เหมือนกันหรือไม่คุณก็เล่นไซโน่ไปเลยครับพอไซโน่บวกจิงจิวบวกหมอไปบวกนาคิดะโอ้ยผมไม่อยากจะพูดว่ะคุณดูคลิปเอาแล้วกันสภาพเป็นยังไงอะเละแบบสภาพผมตอนนี้นะครับผมเอาหน้าไซโน่ไปเปรียบกับตัวโจโจ้นะครับโจโจ้มันต้องพูดว่าโอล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 าใช่ไหมเอาเอาเป็นดีโอดีกว่า ต่อไปจะเป็นเบอร์เจียนครับปัญหาเก่าๆของเรากับโทมะเนี่ยคือโทมะเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องใช้พลังงานประมาณหนึ่งเพื่อให้สามารถกด ulti ได้ใช่ไหมครับแต่โล่โทมะไม่เรียกว่าโล่แล้วครับเพราะว่ามันไม่มีเลือดอยู่ในนั้นเลยแถมมันยังมีการระเบิดมะเฟืองโดนตัวเองด้วยซึ่งมะเฟืองที่ระเบิดออกมาก็คือเบอร์เจียนมันก็เป็น damage ไม้นั่นเองนะครับมันเลยทำให้เวลาคุณเล่นเบอร์เจียนคุณจะมีการเจ็บตัวเล็กน้อยด้วยแล้วก็มีมอนกระทืบคุณด้วยแล้วก็คุณต้องทำพลังงานด้วยนิดนึงนะครับมันก็เลยเหนื่อยหน่อยพอเป็นหมอไปเนี่ยในตี้บางตี้นะครับคุณให้หมอแกถือฟาวเนียสช่วย gen พลังงานให้ได้เลยนะครับตอนที่คุณยืนตีเพราะว่ายังไงคุณฮิวได้อยู่แล้วไงครับเนาะแล้วคุณก็ใส่น้ำไปแล้วก็พี่โทมะไประเบิดมะเฟืองก็เล่นง่ายแบบที่คุณเห็นเลยครับสบายมากโล่โทมะช่างมันครับเราทำแบบ อี เอ็ม ไปได้เลยเอามาแค่ระเบิดมะเฟืองได้แล้วมันเลยทำให้ตอนนี้โทมะมันดูน่าเล่นเพิ่มขึ้นเยอะมากๆครับเพราะว่าคุณไม่มีปัญหาเรื่องพลังงานแล้วแล้วก็มีคนฮิวจริงๆแล้วซึ่งตีอยู่ในสนามก็คือหมอไปครับส่วนในกรณีคนที่เล่นดีเฮียนะครับด้วยหมอไปมาแล้วแล้วหมอฮิวได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยแล้วก็มีโล่มาช่วยประมาณนึงแล้วเนี่ยดีเฮียเลยทำให้โดน drop ลงไปในเรื่องของการเล่นเบอร์เจียนนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมี ฮิวแล้วมันมีโล่แล้วมันมีดาบน้ำชิงชิวอยู่แล้วมันเลยพอช่วยให้คุณมีชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นแล้วบวกกับตัวที่ยืนในสนามเนี่ยคือหมอไปซึ่งทำแต่เลือดอยู่แล้วนะครับฉะนั้นไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ดีเฮียแล้วนั่นเองครับเดิมเบอร์เจียนเนี่ยเล่นดีเฮียจะเล่นง่ายขึ้นหน่อยโดยการใส่ดีเฮียไประเบิดมาเฟืองแล้วก็มีตัวมาช่วยระเบิดอีกตัวหนึ่งเช่น Shinobu อะไรแบบนี้ครับยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าโทมะมันน่าเล่นขึ้นมาเยอะแล้วเพราะว่าเราเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆแล้วครับเพราะตัวยืนตีมันเลือด ห้าหมื่น ต่อไปหัวข้อที่สามครับพอโล่เป็นไม้นีลูก็ฆ่าคุณไม่ได้อีกแล้วครับมันเล่นง่ายขึ้นเยอะมากครับคือคุณสามารถเอาหมอไปยืนตีแล้วก็ให้ชิงชิวเนี่ยช่วยแปะน้ำหนึ่งได้เลยครับแล้วคุณก็ไม่ต้องใส่ฮิวแล้วอีกตัวหนึ่งคุณก็ไปใส่นู่นเลยครับเป็นนีลูใช่ไหมแล้วก็ใส่ไม้ตัวเป็นนาคิดะก็ได้ครับโอ้สบายครับแล้วเอาหมอยืนตีโอ้ไหลยาวผมบอกเลยไหลยาวครับสบายครับผมลองมาแล้วทั้งบนล่างลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยครับแต่ว่า สิบสองขีดสามครึ่งบนมันนรกแตกเลยนะคุณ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 ทำอะไรมันลำบากไงฉะนั้นโอ้โหผมบอกเลยหมอนี่ easy มากครับใช้ชิงชิวยืนตีก็ไม่มีปัญหาครับหรือคุณจะไปเล่นเป็นทีมแบบ all star ก็ได้ครับผมหมายถึงทุกตัวห้าดาวนะครับก็คือโคโคมินาคิดะนีลูแล้วก็หมอที่นี้คือถ้าขยันก็กดตีบ้างไม่ขยันก็ไม่ต้องกดตีครับก็กด skill ulti ยืนๆแม่งไปงั้นแหละครับเดี๋ยวมอนมันตายเองเอาตัวไปถูให้ Tranquility Aura ของตัวนีลูไปวนอยู่รอบมอนกองเชฟหายส่วนกรณีที่คุณจะเอาวิคาเวมาเล่นนะครับผมแจ้งแบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมทำแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะครับมันต้องทำทีละตัวผมดูแล้วเนื้อหามันทำสั้นๆเลยทีเดียวเนี่ยรวมกันสองตัวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเอาเป็นแค่นี้ไปก่อนพี่คาเวเดี๋ยวผมทำแยกให้ครับกำลัง test ทีมมะเฟืองสดเพิ่มเติมอยู่ด้วยนะสำหรับพี่คาเวนะครับต่อไปคือเรื่องของโล่ครับที่มาหลายๆรอบแต่ฮิวได้ด้วยผมเข้าใจครับพวกคุณจะมีความอึดอัดและกังวลใจว่าเออโล่มันไม่ได้หนามากแล้วโล่มันก็มามาไปไปเนาะแต่ว่ามันมีฮิวมามันจะเล่นลำบากไหมคลิปทั้งหมดที่คุณเห็นคือหมอไปที่ skill ulti ก็คือ skill โล่เลเวลหกครับซึ่งผมเล่นได้โอเคแล้วครับแต่ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าด้วย skill โล่เลเวลหกเนี่ยตอนผมเอาไปเล่นเป็นไซโนกับฟิชแล้วก็ให้หมอไปเป็นแค่คนเดียวที่เป็น support นะครับผมมีปัญหาครับในหลายๆจังหวะเนี่ยเราสามารถโดนตีจนโล่แตกก็โดนซ้ำแล้วกระเด็นได้เมื่อเจอมอนหลายๆตัวครับฉะนั้นพูดกันตามตรงเลยก็คือมีโอกาสโดนบ้างอยู่ดีครับใช่ครับตอนที่คุณมีโล่เนี่ยข้อดีคือเวลาคุณโดนพวกสถานะเช่นอ่ะช็อตไฟฟ้าอะไรพวกนี้คุณจะไม่กระตุกครับแล้วก็ถ้า damage มันไม่หนักมากจนโล่คุณแตกคุณก็จะไม่กระเด็นครับซึ่งโล่มันก็ได้ประมาณ สามสี่ พันเลยครับถ้าคุณ up level โล่ขึ้นไปแล้วนะครับต่อ สองจุดห้า วินะฮะถ้ามันไม่หนักจนเกินไปมันไหวอยู่โดยที่คุณสามารถเล่นได้โดยที่ไม่โดนขัดครับแต่ปัญหานี้มันแก้ได้โดยการใส่ชิงชิวเข้าไปในตี้ไซโน่เหมือนในคลิป Hyperbloom ที่ผมเปิดให้ดูไปก่อนหน้านี้หรือคุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็ตามครับมันเลยทำให้เวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยถ้าเรามีอะไรเข้าไปช่วยเหลือมันบ้างมันใช้งานได้ครับแต่ว่าถ้าคุณไม่มีอะไรไปช่วยลดทอน damage ของมันเลยเนี่ยก็พูดกันตามตรงว่ามันออกแนวจะเป็ดเป็ดนิดนึงคือทำได้หลายอย่างแต่ว่าไม่สุดสักอย่างครับ แต่มันเล่นได้และมันเล่นดีเพราะอย่าลืมว่าเดิมสล็อตนี้เนี่ยมันไม่มีเลยสักตัวเพราะคุณไม่มีตัวไม้ที่เป็นฮิวแท้ๆเลยที่มันสามารถจะเป็นโล่ให้คุณได้ด้วยเข้าใจใช่ปะคือมันแบบ everything jingle bell all round อะครับฉะนั้นอย่าไปรู้สึกแย่กับการที่มันจะค่อยๆฮิวมาแล้วก็ตัวโล่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หนามากแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นทุกๆ สองจุดห้า วิครับเอาเป็นว่ามันกัน damage ทีๆได้ดีแต่ว่ามันกัน damage ก้อนไม่ peak นั่นเองครับอย่าลืมใส่ตัวช่วยลด damage นะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเล่นกับโล่ลำบากและสุดท้ายคือ Prototype Amber ครับพอคุณใส่ Prototype Amber เข้าไปเนี่ยคือจบครับตัวละครตัวนี้เรื่องพลังงานนี้ไม่ซีเรียสแล้วครับคุณทำประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยผมเล่นยังไงก็ลื่นครับไม่มีปัญหาเลยครับอ่ะดู stat ผมแล้วกันครับผมมีค่ารีพลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับแล้วก็มีเลือดอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็หัวเราะครับ ห้าห้าห้า ผมเล่นแบบนี้ผมไม่มีปัญหาเรื่องพลังงานเลยทุกทีมที่ผมจัดไปไม่มีปัญหาเลยลองเล่นใน Abyss ผมก็ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้าเป็นนอก world เนี่ยอันนี้คุณต้องไปลองเช็คกันเองนะเพราะว่าผมอ่ะเป็นช่องที่เน้นคอนเทนต์ใน Abyss เป็นหลักนะครับเวลาเรา test เราก็ test แค่ใน Abyss เพราะว่าผมติดอยู่ที่นี่ครับมันเป็นบ้านของผมผมออกไปข้างนอกไม่ได้ผมเดินแล้วผมหลงทางฉะนั้นมันเลยทำให้คุณไม่เปลืองสล็อตเรื่องของอาวุธเลยครับอาวุธประจำตัวอย่างชิ้นเนี้ยมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่คุณต้องเปิดครับคือชิ้นนั้นนะครับมันช่วยเรื่อง damage แต่เราไม่ได้มี damage อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วครับแล้วคุณก็ต้องการเรื่องพลังงานอยู่แล้วแล้วคุณฮิวให้เพื่อนเพิ่มได้อีกยังไงอันนี้มันก็ดีมากๆครับผมไม่ได้บอกว่ามันดีกว่าห้าดาวนะแค่มันไม่มีความจำเป็นต้องเปิดห้าดาวเพราะสี่ดาวที่เราสามารถ craft ได้เนี่ยก็ใช้งานได้ดีแบบอภิมหาโคตระตรงสายแล้วครับพูดง่ายๆคือเหมือนออกตัวมานานมากแล้วแต่ยังไม่ให้คุณมาเล่นนะครับเพราะ Prototype Amber มันมาตั้งนานแล้วไงเหมือนกลายเป็นอาวุธประจำตัวของพี่หมอแกไปเลยครับจริงๆแฟชั่นก็แอบได้อยู่นะคุณลองดูดีๆเด็ก แถมตัวนี้เนี่ยกลุ่มดาวก็ไม่มีความจำเป็นเลยสักกลุ่มดาวนะครับเพราะว่าตัวกลุ่มดาวสองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดตัว buff ของตัว talent ของตัวเองได้นะครับเพราะว่า talent ของตัวเองอันนี้ผมทำการเช็คกันใน stream แล้วนะครับแต่ว่าถ้าผมผิดพลาดเนี่ยยังไงมาแจ้งได้เลยนะครับผมจะได้ไป recheck กันซ้ำใหม่ขอบคุณทุกคนมากนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มโบนัสความเสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ bloom หรือว่าพวกของการระเบิดมะเฟืองทั้งหมดหรือว่าจะเป็นการแพร่ขยายกับการติดบีบอัดก็คือ aggravate กับ spread quicken นะครับไอ้พวกนี้มันบวกทั้งหมดเลยแต่ว่าคนคนนั้นต้องได้รับการ heal จากตัวโล่ก่อนครับไอ้ heal จาก ซี สอง มันไม่นับนะครับเลยทำให้พี่หมอเนี่ยมาถึงคุณก็เล่นพี่แกได้เลยครับของไม่ต้องไปทำอะไรให้มันปวดหัวมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่อง Artifacts เนี่ยยังไงคุณใส่เป็น Artifacts Deep Wood กันอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้ไปได้ทุกทีมเนาะแล้วเวลาคุณฟาร์ม Deep Wood เนี่ยเดิมทีคุณก็ไม่ได้หา เอช พี กันอยู่แล้วอะครับฉะนั้นหมายความว่าเวลาคุณ drop เอช พี มาคุณก็ไม่มีคนใช้ถ้าคุณเก็บไว้คุณก็ได้ใช้เลยไงแค่เอาคุยคุยขยะในกระเป๋าคุณมาตีบวกคุณก็ใส่ได้แล้วครับมีปัญหาจริงคุณก็แค่ไปโยกนาฬิกาเรือนหนึ่งเป็นรีพลังงานก็คือจบแล้วสู้ๆนะครับทุกคนสำหรับคนที่เกิน artifact ทิ้งไปแล้วนะครับ ก็จบเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับการแนะนำว่าทำไมคุณถึงควรปั้นหมอไปนะครับ ก็มันดีครับเปิดมาใช้เถอะครับสายคุณภาพชีวิตแต่ก็ย้ำคำเดิมนะครับ ถ้าตัวคุณไม่ได้มีความสุขกับการที่จะได้ตัวคุณภาพชีวิต คุณต้องการตัว damage ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับไอตัวผล passive ที่มันให้มาเนี่ยสุดท้ายแล้วในสล็อตนั้นๆ จะมีตัวอื่นที่ทำให้ damage ของทีมรวมได้มากกว่าการใส่หมอไปครับแต่ถ้าคุณมีปัญหาโดนตีกระตุกอยากจะตีตีไม่ได้เล่นแล้วตาย คุณจะเล่นได้แรงขึ้นแน่ๆครับเพราะว่าคุณได้ตีมากขึ้น คุณได้เล่นมากขึ้น แล้วก็คุณจะหงุดหงิดน้อยลง การเขวี้ยงโทรศัพท์คุณก็จะน้อยลงด้วยครับดังนั้นหมอคือตัวคุณภาพชีวิต ไม่ใช่ตัว damage ถ้าใครที่ต้องการคุณภาพชีวิตหมอโคตรตอบโจทย์ แต่ถ้าใครต้องการ damage skip ไปโลด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยไปละบุย